ขอให้ท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ข่าวด่วนประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนัก สีแดง สิบเจ็ด จังหวัด รับมือวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันนี้ สิบแปด มีนาคม กรมอุตุออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันศุกร์จนถึง หกนาฬิกาของวันเสาร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และนครนายก ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น เลย ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ